นะ เป็นหยังตายจังมานั่งเว้าอยู่นี่ เพราะว่าลมหายใจบ่ทันหยุด ลมหายใจเข้าคือความเกิดลมหายใจออกคือความตาย เลยลมหายใจเลยเข้าไปอีก ต่อไว้บ่ให้ล้ม บ่ให้นอนลง ต่อไปจังซั่นนั่นเฮาจังยังอยู่เดียว ความจริงอีหลีเป็นจังซั่น ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคือกัน รถยนต์ที่เฮาขี่ไปคือกัน รถจักรยานยนต์ ลูกสูบ มันหมุนแต่ละล้อ มีไฟไปจุดให้เกิดกำลัง สืบต่อกันไปบ่สิ้นสุดนั่นเฮาจังขี่ไปได้ถึงจุดหมายปลายทาง ชีวิตเฮาคือกัน ลมหายใจเข้าออกเข้าปลาอาหาร เป็นเครื่องสืบต่อชีวิต ให้เฮาได้ดำเนินไปตั้งแต่มือเกิดจน 70-80 ปี ผู้อายุยืน ลมหายใจหมดเมื่อใดเฒ่าบ่เฒ่าก็หมดกัน ฉะนั้นความพร้อม บ่ได้ประมาท ว่ายังอยู่ดีสบาย ยังบ่ตายง่ายดอก บ่ได้คิดว่าจั่งซั้น ก็ ทำ ความดี เฮ็ดง่ายๆคือ มีอยู่นำเฮานี่ ลมหายใจเข้าออกเนี่ย เมาแต่เบิ่งลมหายใจเข้าออกสิได้กินหยัง กินข้าวคือเก่า บ่กินหยัง แฮ่งสิได้กินดีกว่าเก่าคันเบิ่งเห็น คันเบิ่งเห็นอีหลีมันบ่มีแนวอึดบ่มีแนวอยาก สำบายก็บ่เห็นสับ วันเบิ่งแล้วสิทุกข์สิยากบ่มีแนวกินบ่แม่นจั่งซั้น แต่คันเป็นจั่งซั้นคำสอนพระพุทธเจ้าก็บ่ได้ยืนยาวมาปานนี้ คันเฮ็ดได้นำตามคือเพิ่นว่าเอาเฮ็ดแล้วสิบ่ได้ปาเมียไปบวชติ คันเห็นอีหลีบ่ได้ปายากดอก คันเห็นอีหลีเฮ็ดได้อีหลีบ่ได้ปา แฮ่งดี คนคิดบ่ถึง คิดว่า เฮ็ดได้แล้วสิได้ปาเมียไปบวช แล้วเห็นแล้ว บ่เสียดาย นะ เคยเห็นปัจจุบันนี่ล่ะ ยายหนึ่งเราสิภาวนาเห็นได้บ่นี่ ลูกก็มีลูกก็มีผัวก็มีสุแนว หนีไปบวชเลย บ่ห่วงเลย เนี่ยเป็นจั่งซั้นถ้าเห็น เป็นอย่างหนีเพราะว่าดีกว่าที่เคยอยู่นำ เนี่ยว่ามันเบิ่งเราสิ ทุกข์สิยากสิบ่มีแนวอยู่แนวกิน แต่เบิ่งอีหลีแห่งดี คันบ่ดีเพิ่นบ่สอนไว้ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็สอนความเดียวกัน เหมือนจะเป็นของดีคันว่าเป็นบุญก็เป็นบุญอีหลี คันว่าฮ้อนก็ฮ้อน ว่าเป็นบาป ก็เป็นอยู่สั่น บ่มีเปลี่ยนแปลงบ่ผิด ไปจากความจริงได้ เฮา จึงพยายาม ชีวิตบ่โดน 70-80 ปี ยังบ่ท้อมือหนึ่งเมืองสวรรค์ ถ้าเทียบเป็นรูปธรรมก็สั้นขนาดนั้น ถ้าเป็นนามธรรมแห่งสัตว์แค่ลมหายใจเข้าออก จงพยายามสร้างให้เกิดให้มี เพื่อเป็นที่พึ่งถึงชาติหน้า บุญนำพาเป็นสุขทุกสถาน บุญเป็นหลักถึงมรรคผลนิพพาน บุญบันดาลสารพัดสวัสดี นี่ ดีอย่างสั่น บุญ คุณงามความดีเป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิต บ่เห็นในหลวงดิ สร้างคุณงามความดี หาพระเจ้าแผ่นดินในโลกนี่บ่มี สิเฮ็ดใดคือเพิ่น ย่างในป่าในเขาลุยน้ำ ขนาดเฮาเฮ็ดสู้เพิ่นบ่ได้ เบิ่งดูทุกมื้อนี่เป็นไดความดี เพิ่นจะว่าความดีเป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิต เมื่อเราจากโลกนี้ไป นี่แหละเพิ่นจากโลกไปมีแต่คนอาลัยคิดถึง บ่ว่าแต่คนไทยคน เมืองใดก็คือกันผู้ที่รู้จัก ความดีเป็นจั่งซั้น อย่างในป่าในเขาคำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้อยู่ พ่อนั่งก็นั่งพ่อ เหตุจังไรเหตุคือ ครูไปเฝ้า ว่า มีบ่เคยเห็นว่าในโลก ว่าน้อมถ่อมตน ว่าได้ถือยศถาบรรดาศักดิ์ นั่งกลางดิน ฝนก็แข้ง น้ำก็ลุย แต่เราจึงพากันตั้งใจ เพื่อเป็นสมบัติของเจ้าของนะบ่เป็นของผู้อื่นไป เพราะว่าเราผู้ใดทำให้ได้ บ่มีบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก แจกกันได้อยู่คือเฮาเฮ็ดนี่ล่ะ เฮ็ดแจกให้ลูกให้หลาน ผู้นั้นอนุโมทนานั่นได้ล่ะ แจกกันได้ มันเป็นตั้งใจกับเฮ็ดกระทำ เมื่อมีบุญมีกุศล อยู่ในโลกก็มีความสุขความสบาย ไปข้างหน้ามองบ่เห็น จังไดจังว่าถึงชาติหน้า เคยเห็นมืออื่น มืออื่นบ่ฮอดจักเทื่อ มีแต่มือนี้ มีแต่มือนี้ มืออื่นก็คือมือนี้ล่ะ ตื่นขึ้นมากินข้าว กันมีบุญก็สิมาฟังเทศน์สิล่ะ อื่นบ่มี มีแต่มือนี้ เฮ็ดมือนี้ให้ดี ทำกายวาจาใจให้ดี ทำมือดีให้ดีแล้วมืออื่นก็สิดี ดีคือเฮาอยู่เดี๋ยวนี้ เฮาทำว่ามือว่านก็คือมื้อนี้ล่ะมื้อวานก็ได้ มื้ออื่นก็คือมื้อนี้ บ่มีบ่ฮอดจักเทื่อ มื้ออื่นยังเอา บ่ฮอดนี่มื้ออื่นมาก็สิว่ามื้อนี้อยู่คือเก่า ซั่นเฮาจึงพากันทำให้ดี ไว้เป็นสมบัติเป็นที่อาศัย บุญมาวาสนาช่วย ชีวิต มีบุญกับชีวิตเจริญรุ่งเรือง บุญบ่หลายกับชีวิตลุ่มโลกคุกคาน เฮ็ดหยัง มีบุญเฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ได้ มีบุญ บ่มีบุญเฮ็ด พอได้ก็บ่ได้ เป็นตาได้ก็บ่ได้เป็นตามีก็บ่มี เพิ่นเรียกว่าบุญมาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รัก บุญไม่มาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนัก ที่รักก็หน่าย จังเป็นสิ่งที่ควร ทำเมื่อทำแล้ว ความสุขความเจริญจะเกิดมีแก่ผู้ทำ เพราะฉะนั้นในที่สุดนี้ ด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลที่ท่านเจ้าภาพได้กระทำมาแล้ว ในวันก่อนๆก็ดีทำในวันนี้ก็ดีจงมารวมเป็นพลัง เป็นมหันตเดชานุภาพ เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญจากโลกนี้ไป ไม่มีวันที่จะกลับมาให้ท่านได้มารับทราบมาอนุโมทนาของกาลกุศลกับมารดาบิดากับญาติพี่น้องทั้งหลาย เมื่ออนุโมทนาเอาแล้วหากตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากถึงสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตามคติภพ ของตนของตนเถิดและขอให้ท่านทั้งหลาย จงอนุโมทนาในกองกาลกุศลกับท่านเจ้าภาพให้เกิดเป็นปัตตานุโมทนาใหม่เป็นบุญเป็นกุศลแก่ตนก็มีแต่ความสุขความเจริญ ตั้งแสดงมาก็สมควรที่เวลาเอวังก็มีด้วยกรัชนี้